คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
อิหยังก็เอากิ่งพิบูลรักษ์บ่
สวัสดีค่ะ
ครับกินพิบูลรักษ์
เออเป็นกิ่งพิบูลรักษ์เลยเนาะ
สวัสดีทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะจักหน่อยแล้วก็อ่านรายชื่อแล้วก็เอารายชื่อเพิ่นขึ้นให้เนาะค่ะพร้อมกับวัตถุปัจจัย
บรรยากาศต่อไปค่ะจะเป็นการค่ะ แห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะ เราก็จั่ง
ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะฝากมาทางยิ้มก็หลายเนาะค่ะ
หลังจากแห่ต้นผ้าป่าเสร็จก็จะเป็นการถวายต้นผ้าป่าเนาะค่ะเราจั่งรอติดตาม
ค่ะเพราะว่ามันบ่ทันเนาะค่ะมันหลาย
ครับผมมันหลาย
ค่ะว่ายอด
ห่าลางเที่ย
ครับผม
ผ้าป่ามื้อนี้ค่ะ
มันก็เขียนบ่ทัน
ครับ
ค่ะรออีกมื้ออื่นอีกเนาะค่ะเนาะ
ยอดผ้าป่าภาษาชนบทวัดลารามเนาะค่ะจะ
ครับไปเรื่อยๆครับ
ค่ะนางมณีวรเนาะค่ะ
ได้ ค่ะ ตัวเลขตัวใดค่ะ FC สายบุญทุกๆท่านค่ะที่มาร่วมงานบ่ได้จั่งรอ
แล้วก็ถวายปู่ สปป. ลาวเนาะ
ครับมาจากส
ติดตาม
โอ
ปป.
เนาะค่ะรอติด้ตามรอ
ลาว
ค่ะเพิ่นถวายปู่1,000
ชมค่ะ
บาทแม่ครู100ยิ้ม100นาคน้อย100ขาเหี้ยน100เนาะค่ะ
ครับ FC จากต่างประเทศ
เออมีขาเหี้ยนมีนาคน้อยคนละ100
ไปฮอดลาว
เออมีโอ้ย
ขอบคุณครับ
อัน
เฮียนเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
ลูกหลานปู่ทางพู้นหลาย <laughs> เออบ่แม่นน้อยๆเด้ทางต่างประเทศก็หลายนายสุพัฒน์นะคะวรรณพฤกษ์นะคะวรรณพฤกษ์
ปู่อยู่ลาวหลาย
2,000 บาทแล้วก็ให้ทิปปู่นำแล้วก็แม่ครู300ยิ้ม200ค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อเอานางน้อยถือใบไว้ก็ได้มันจั่งบ่ปลิว
ขอบคุณครับ
ยิ้ม อันนี้ก็นางเที่ยงงึมกระโทกนะคะถวายปู่600แม่ครู200ยิ้ม200อ่ะ
ขอบคุณครับ
คันเราบ่ขึ้นทุกมื้อจั่งซี้มันก็บ่ได้น่าอ่านเนาะ
ครับ ไม่อ่าน
นางสมบูรณ์เทพนาทิมถวายปู่
บางคนก็สองรอบก็มีสามรอบก็มี
ค่ะ ถวายปู่ตา 1,000 บาทแม่ครู200ยิ้ม200นางน้อย100อันนี้นางน้อย100แล้วก็ยิ้ม200เพราะว่ามันได้ทยอยขึ้นเรื่อยเด้อเด้อห่าลางคนก็บ่ได้อ่านเด้อคันมาทางแม่ครูก็ถือว่าปู่รับรู้เนาะค่ะแม่ครูก็ได้อ่านให้อยู่แล้วก็ปู่เพิ่นก็รับรู้นะคะนางพระจันทร์นะคะบุญแท้ถวายปู่500ให้ทิปปู่นำแล้วก็แม่ครู300ยิ้ม200ค่ะนาคน้อยเท่าใด
ขอบพระคุณครับ ครับผม หืมร้อยร้อยหนึ่งครับผม
คือเขียนจั่งซี้เบิ่งดูอ่านความผิดเจ้าของก่อนปู่สิ
อะไร
เบิ่งดู
ว่าเดะ
ปู่สิว่า
อ๋อ
ยังยิ้มอีกเลย
โอ้นางน้อยร้อยหนึ่งครับ
เขียน1,500 <laughs>
ครับ รวมเงิน 1,500
ว่าแม่ครูสิสงสัยตอนรวมอะนะ
ติว ติว อ่า
รวม1,500แต่ว่านางน้อย1,500ว่าซั่นปู่ 100
เออ
เออ
<laughs>
ติวก่อนว่า50,000ดูตัวนี้
ดูความผิดพลาดเจ้าของด้วย
แสดงว่าความผิดอยู่ที่ยิ้ม
ครับครับ
เพิ่นเขียนผิด
50,000กับ 5,000
ค่ะเพราะว่าทำรวมกันแล้วเป็น1,500นะ
ค่ะ
ถวายปู่500ทิปปู่ตา500แม่ครู300ยิ้ม200นาคน้อย100มันเลยเป็น 1,500ยิ้มเลยไปเขียนว่านากน้อย1,500
ครับผม
ถือ
มันปู่สิอ่านผิดว่าอีกเด้อ
ครับ
อันนี้นางละม่อมนะคะ
จากมาว่าสิ่งตายเห็น
ถ วายปู่500ยิ้ม300นาคน้อย 200
หลายกว่าหมู่เลย
ปู่สิว่าอิหยังวะเราสิไล่นาคน้อยส่งให้เด้
ส่งมา
ของยิ้ม
เอาโหลดไปเลยดิ
300ก็ นางสลอมบกน้อยถวายปู่500ให้ทิปแม่ครู200ยิ้ม200นากน้อย100นะคะของนางน้อย100ค่ะ ยิ้มสอง ยิ้มทอนมา3บาท
ครับ
ได้2ทอน3
ครับ
รุดหน้ารุดหลังจริง
ต่อไปเลย
นี่ครับแม่ครู
1 2 5 3 1 2นี่ก็ นางจำนงบุญเสนแม่นบ่เนาะบุญเสนเนาะ บุญเสนจากที่ สามเขียนนี่แหละ
ครับผมตามเขียนเลยครับ
ค่ะ ถวายปู่ 1,000 ทิปปู่ตา500แม่ครู300ยิ้ม200นะคะ
เขียน
อันนี้ของยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
นางจิตตรักษ์เนาะค่ะถวายปู่500ให้ทิปปู่ตา500แม่ครู200ยิ้ม200นากน้อย100นากน้อย ยิ้มสอง หาเงินหน่อยกันไปอยู่ทางใต้ไป
ยิ้มแดงเลย
เออ นี่ดิมีอยู่200
ขอบคุณครับ
ของยิ้มสอง อันนี้ค่ะ ขออันนี้เพิ่นถวายปู่เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เขียนรายเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อนะคะ
ครับผม
ค่ะถวายปู่500แม่ครู100ยิ้ม100เอายิ้มอันนี้ทอนมา4
ครับเป็นบางท่านบอกน้ำ
ทอนมา 4บ่ประสงค์ออกนามก็มีนะคะ
ครับ
อันนี้นางสศิธรแดงชัยภูมิเนาะค่ะ
ครับ
ถวายปู่700ค่ะแล้วก็ให้ยิ้ม100นากน้อย100นะคะ ยิ้มหนึ่งนากน้อยหนึ่งเรื่องของแม่ครูนำสาธุเด้อค่ะเด้อ
ของแม่สลอมมีสองใบ
ค่ะเฮ็ดเทียนใบเดียว
สองใบ ครับ
ไปทางไหนทีละทีละอัน
สลอมสลอมสลอมสองใบ
เบิ่งดูนากน้อย อันเบิ่นของแม่สลอมนั่นติบ่เขียนชื่อ
นี่ จะ
เออสลอมสองใบครับมันเออครับผมครับ
เอ๊ะโอ้บ่โอ้ เดี๋ยว อ่านชื่อไว้ก่อน
ซ้ำเก่านะครับ
โอ้เพิ่นขอปอให้เก่าๆแม่นบ่
ครับให้ผลใหม่ใหม่สดๆ
อันนี้ก็สลอม
ครับ
อันนี้100เนาะนะน้อย100ยืมสองเนาะ ทอนสาม เพิ่นมีสองชื่อ
ครับสองซื้อครับเป็นผลนะสองสอง
เออ
สาม นะครับ ครับ
อ้าวคือผิวดีแท้
เป็นมีโชคมีมานครับปู่ก็โอนมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเพิ่นได้
อันนี้
เรื่อยเนาะ
ลืมค่ะ
อันนี้ก็มีติ๊บแม่นบ่
เอมมี่
ของคุณเอมมี่นะคะ อาทิตยานะคะหรือว่าเอมมี่นะคะร่วมสร้างเจดีย์ 2,000 บาทรวม นำวัดพระแท่น 1,000 บาทนะคะทิปปู่ตา500แม่ครู300นากน้อย300นะคะ นากน้อย3 แล้วก็มียิ้มแตงโมวันไอนะคะคนละ100จะมีไอ มียิ้มมีแตงโมคนละ 100
ขอบคุณครับ
จ้าแล้วก็มีวันละวัน100ค่ะสาธุค่ะ อันนี้ก็อาจารย์เนาะค่ะมื้อวานเพิ่นมาร่วมบุญนำนะคะอาจารย์
สมชัย
สนชัยสมบูรณ์นะคะบ้านไผ่นะคะจังหวัดขอนแก่นเพิ่นร่วมมา 1,000 บาทค่ะรวม วัดพระแท่นนะคะ สาธุเนาะค่ะ พร้อมกับนาง ชาลิสานะคะชาลิสาเพิ่นก็ถวายปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างสิขอสองตัวตรงเลยว่าซั่นว่า <laughs> อย่าออกกับปู่เอาเด้อว่า
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอสองตัวตรงบ่สองตัวกลับเนี่ย
อืม
<laughs> สองตัวตรง
<laughs>
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ FC สิกลับบ่ดอก
สามตัวตรง FC สิกลับเอาดอกแม่นบ่
จ้า
เอาหมดแล้วนะคะ
ครับผม
FC จะกลับเอาก็ได้ขอให้ได้สองตัวตรง
ค่ะปู่
สิ ห้ามขึ้นห้ามลงเด้อปู่ ลงบ่ได้
เยี่ยมบ่เอา ปูรถติงคิงแห้งเด้อบุ่ม
แม่นมีชื่อ
พ่อกับแม่ว่ามันไปถ่ายอยู่บ้านแดงเลย
สิแม่นเราว่าสิเฮ็ดกับข้าวไว้นำเด้อ
ครับ
แล้วก็ดูดูเราเคย
เออมา หวยขายบายโมงแล้วนะ
ครับปู่
เออนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวดวดขณะนี้ลูกร้านจะมาร่วมสร้างเออคือเฮ็ดผาป่าฝ่ายว่าฉันกับมือควรร่วมน้ำเรือถึงว่ากระไดว่าฉัน เออเขียนได้คือได้เขียนพร้อมกับ อยากสร้างมหาเจดีย์เนาะ
ครับปู่
เอออ้าวอ่านได้คือได้เขียนยังนั่งมาอีนั่งหนักนอนมาไป เออจะรับขัน
ไม่สวย ไม่สวยครับผม
เอฟซีใช้บุญเออลูกร้านรวมสั่งมาเออร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงยังงามผ่านมาทั้งของไหนนี่เขาเงียบหมด
ของยิ้มครับปู่
เออนำจำนงเออพร้อมกับนางฉลองแล้วก็ฉลองบกหน่อยอีกเนาะ
ครับปู่
แล้วก็นางกิตรัตน์พร้อมกับอันนี้ว่ามือคือ
ครับปู่
ร่วมถวายนางสาธิคอนเดินชัยภูมินางระม่อมอินทักกนกแล้วก็นั่งเคียงงึมกระโชกงึม งึมกระโชกนะ
ครับปู่
พร้อมกับนายสุพัฒน์ วรรณพฤกษ์ เออนางมณีวรพร้อมกับนางพระจันทร์พร้อมกับนางสมบูรณ์รวมขังรวมถวายเครื่องให้ตื้อให้ตับเครื่องงานเครื่องให้ตื้อปูจ่าน้ำไว้ค่ะ อ้าวให้ลูกร้านชื่อร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ คันบ่อ่านเรื่องบ่ได้เรื่องมันหลายเนาะ
ครับปู่ ลูกหลานปู่หลาย
มันหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามอันนี้นางพนิคาภูคาคำ พร้อมกับนายวิรัชสารพงษ์พร้อมครอบครัวนางช้าวินีวาปือคือ เด็กชายอภิชา เกิดวันที่เท่าไหร่นะอายุ12บอกโอ้อายุ7 ปีเท่านั้นตัวเกิดวันที่12วันค่ะ แล้วก็นอโชชยาพรจารัต อารวมบุญมากก็ให้โชคให้ไม้ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยงวดนี่แหละเด้อลูกเด้อผู้ใดพอท่านถือกระถือทั้งงวด
สาธ
ให้มันแล้วมันทัวซะ
ุ สาธุค่ะปู่
เฮ็ดบุญจังว่าหลวงว่าถือแค่เคลียร์พอผู้ละคนเฮ็ดบุญจะชาติก่อนเขาจะได้รับชาตินี้กับมือเริ่ม
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างนั้นหรือมันบ่แม่นว่ามันจะเกิดผลขั้นที่ขั้นใดได้บางเทื่อก็คือก็ได้เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ผลกรรมคนสร้างกรรมตั้งแต่ชาติก่อนร้อนมาเกิดชาตินี้ก็กรรมต้องอยู่บ่เท่ามันเป็นคือมาว่าคือหมอลำผ่าใช่ไหมบ่
สาธุ
พูดอย่างนั้นได้เว่า มันเงาก็ยืมบ่อยากพญาพญอยดอก
ครับปู่
เดี๋ยวเขาถือต่อยลงเฮือนไงยังไง ผู้สาวถือต่อยลงเฮือนกันดิ นางก็ชื่อกระดาจะหรือว่ามือร่วมข้างมหาเจดีย์2,000 บาทพร้อมกับวัดพระแท่งให้ตื้อให้ตาปูตาพร้อมให้ชื่องานน้ำให้อื้อนั่งมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาถือได้มาหาพ่ออยู่ดอกใจเริ่มถึงเวลาก็ถือได้มาดอก ข้าถือมากกับจองเครื่องไว้สักตัว ถือมาไว้ชื่อ16พ่อแม่นบอก จองไว้สักตัวจองเครื่องไว้จัก19 บาทเด้อลูกเด้อ19 19 19 บาทเด้อ
ให้มาวันที่16 ติปู่
จองไว้ จองไว้19ไหมมาวันที่16ไหม
ครับปู่ ครับปู่
มาวันที่16ก็จอง19กันตัวมาปึกมาหนังคือ
ครับ
มันเป็นแค่อย่างนี้ลูกร้านคือร่วมบุญมา หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามให้ยืมเขียนจนเขียนรอยผู้ใดอื้อโพว่าค่ะ
ครับ
อายืมก็ได้บุญได้กุศลคือกันนั่นละทำงานก็ได้เนาะ
ครับปู่
จะก็คือให้ใครนะมือดอกยืมให้คือไอติมมือดอกคือว่าพอบ่ใจคือใจดำบอก
ครับปู่
ยืมแต่ว่าคือไอติมโพ่โผเนี่ย
<laughs>
ถ้วยนึงเอาแค่ปากเลยให้ว่าถ้วยนึงข้างเดียวเนี่ยยืมกินนะ
ครับปู่
ปากกว้างนะ
ครับ
เรื่องว่าอยู่เพราะคือเรื่องไอติมบอกว่าเรื่องไอติมถังเท่าไรเรื่องถังละจักบาท
เอาครับ บ่รู้ครับปู่
ว่าหูจักบอกโอ้ยพอถือไปเมาเองบอกผู้อื่นจ้างมามือแกแพงๆ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอเสียมาเก็บ ถือว่ายืมทำงานดี
ครับปู่
ให้ยืมกินน้ำให้เอฟซีกินน้ำไว้ยืมเด้อ
ครับปู่
คือให้ยืมเป็นผู้จักให้เขาดิ
ครับ
ถังนั้นพอถึงเหมาให้เด้องวดนี่แหละไป พ่อเปิดเจ้าภาพไปไอติมปู่ตาฉายาเก้าเกิดไอติมปู่ตาฉายาเก้าเกิดวางคือเรื่องเด้อ
ครับปู่
ผู้ใดอยากให้เขากินฟื้อเรื่อง
ครับ
ไอติมปู่ตาฉายาเก้าเกิดให้ยืมเขียนไว้มาเด้อครับมาเด้อไอติมปู่ตา เราแถมธรรมนาคุณให้ยืมน้ำยืมก็ได้กินน้ำเลยยืม
ครับ
ยืมกับประกาศเปล่าๆเลยว่าไอติมปู่ตาฉายาเก้าเกิดว่าจะคือได้ยืมเด้อ
ครับ
ถูกไม้รำรวยลูก เอาได้รู้หรอกอันนี้ก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดห่วยปะ คือเก้าเกิดว่าคือมันจะออกมาเรื่อง
มันอยากออกกันบ่ปู่
งงไปว่าให้มันเรื่อง
ครับ
อันนี้อาจารย์ชนชัยสมบูรณ์บ้านไผ่ จังหวัดเมืองขอนแก่น ร่วมบุญมา1,000 บาทเด้อพอเด้อบ่มาหอดหอหอดห้องดอกใจก็อยากประสงค์หอดพุ่นล่ะจังได้ดันมันด่วนมา แต่ว่ากับพอได้บ่ว่างเหมือนหมู่ว่าน ก็ได้บ่ได้พอกันเนาะสนชัยเนาะ โอ้ยพออาจารย์เด้อว่าซั่นแล้วว่าจังซั่นเด้ออาจารย์ก็คือเป็นหยังอาจารย์ชนชัยก็ชนชัยคือมันคือเป็นหยัง เกิดรุ่นพ่อบ่แม่น ก็หัวใจอายุหัวใจสิเจ็ดสิบบ่แม่นบ่อาจารย์ชนชัย เนาะ
ครับปู่
ของพ่อจังว่า500 พันปีพุ่น ของพ่อนั่น
500 พันปี
ของพ่อ500 พันปีพุ่นเด้ปัจจาอาจารย์ชนชัยอายุ71แม่ ก็เกิดรุ่นพ่อฉันตัวเดิม
ครับปู่
ก็คือว่าให้พ่อเอิ้นชนชัยเลย
เป็นได้ครับปู่
เนาะ
ครับ
ผู้ใดเกิดใหม่ในรุ่นก็เอิ้นอาจารย์ก็เอิ้นจ้ะเพราะเชิญชนชัย เนาะเกิดคือปีนึงเนาะ อันนี้นางชาลิสา ถวายองค์ปู่ตาว่าฉันพร้อมกับขอได้ขายรางวัลของตู่ที่พอว่าฉันได้ขายคือเรียกร่างว่าเรื่อง
ครับปู่
เรียกร่างของตัวว่าฉัน
ครับ
งวดนี้ชาลิสาขอได้พอขายของตัวว่าฉัน ขั้นใดเราก็เสือมาชมคือพอขั้นมาชมพอหายเด้อ ขั้นบ่มาชมพอบ่หายเด้อนางชาลิสา เอาอย่างนี้นางชาลิสาพ่อจะให้ ให้เอามาชมพอไปขายของตัวเด้อ งวดนี้นะวันที่16 ค 2566เอาใช้ของตัวใช่ไหม อีนางชาลิสาเอามาส่งให้โดย9 7 9 7 9 7เด้อ เอามาส่งเด้อชาลิสาเด้อพ่อบอกแล้วคือว่าพ่อบอก ตอนนั้นเดี๋ยวจะใครจะถือเนาะ
ครับปู่
จากช่องไอ พารวย นางไพ่บุญ บุญประสิทธิ์ 1,000 บาทนายบัวกุมาร200 บาทนางช่องอินป้องบุญจันทร์300 บาทนางไข่มุกศรีอภัย500นางเกศรสว่าง
หลายหมื่นปีแต่ว่า
20 บาทรวมเป็น 2,020 บาท
5,000 ปี
แล้ว
สาธุ
2020เด้อ อาหารมือโขกมือหลับมือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รวยทุกคน ให้รวยเหมือนกันนะลูกพ่อจะทุก ทุกข์จะสั่งแม่พูดนะ
ปู่ตายุคเท่าไหร่
คงคือเขารวยเหมือนแล้วรวยนึกจากดังแม่
ปู่ตาอายุเท่าไหร่
ไม่มี
เหมือนแล้ว
วันนี้นางแมบด้วยนำแม่เด้อปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนายโชคชัยพร้อมกับนอโชกันนอโชกันนิการวมบุญมาแล้วก็นางรู้แดงอุตสาหะ
ปู่ไม่บอกอายุ
ร่วมทำบุญกับองค์ปู่ตานางอันอังคณานางอุดร ร่วมบุญมาเนาะ
ปู่เกิดก่อน 970
พร้อมกับนางอัมพรพร้อมครอบครัวนางปืยนุช
ปู่ตาเกิดก่อนเลย
เกิดก่อน 970
ปักชานัง
เออ
นางนิตยานาง
ปู่ตา
ปู่ตาเกิดก่อน 970
วัชรี มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยรวย
สาธุ
นางงานก็ลึกคือขันรู้
ตื่นอยู่
ขันรู้ได้คือขันแต่ เนาะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโม นางเกส
จ้าปู่
พ่อออกพ่อไม่ขอออกคือ
ชื่อเล่นจ้ะปู่
พอออกยายพ่อเบาเลย
ชื่อเล่นจ้ะปู่ชื่อแจ๊ด
คือเกส
โอ
ครับพ่อมั้นคือกันขันเนาะ พ่อขอออกคือกลิ่นออกคือปองก็ได้
พ่อ พ่อมีเอ็กเซนด้วย
ค่ะเงินรถเขียวปแขนเนาะ
ใครอยู่บ่แก๊สเสียทางหน้าของสัง
พ่อปู่ตารับรู้รับข้าวอยู่แล้วได้ เขาก็ยังผูกจับว่าพ่อหัว เก่งมากลูกเก่งมากเนาะ ใบนี้แตงโม เอาให้แล้วจ้าผูกแตงโมขายแล้วก็เอาที่พรโพน อย่างเมื่อคู่ฝ่าวจ้าอย่าไหวอีก
บ่ได้เงินทอน
ญาติปู่ยากเลยปู่
ก็อีนักแตงโม ขนาดว่าเปล่ายังมีเวลามาเขียนอีก ยังเขียนอธิบายอีก แต่จะพอบอกหูจักเนาะ นางสิริรัตน์นาคนางโยมให้จึกมาคู่200นาคน้อย200แตงโม500เอาหรือยัง
ยังจ้ะปู่
ได้หรือว่าท่านเอา อีก500ให้แตงโมไปคือนางถวายปู่ตาจ้าว่ากัน มาเป็นไรนางน้อยของไม่ครูของแตงโม5รวมกัน แตงโม5นาคน้อยของเป็นเท่าไหร่
เจ็ดครับปู่
เป็นเก๊กว่าเริ่มอันนี้ของแตงโม
ครับ
อันนี้ของนาคเนาะว่าเขาเริ่มว่าเริ่ม แค่ข้องไหนคอ คือหยังก็ได้ เนี่ยเรียกบริสุทธิ์กูหรอก แหวนเขาก็คือให้ไม้เรื่องหัวโปโปคือเรื่องสวยบ่
แหวนงามเด้อปู่ สวยครับ
สวย
เอามือโขกมือรามือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ เอฟคือเขาว่าพอเห็นงานหนาเขาเรื่องตูนเขาก็เลยคือแหวนให้พ่อเขาจะงั้น
สาธุสาธุครับปู่
บางหามันเปิดเอ็ดเรื่องคือหยังได้กับบื้อกับเบี้ยวเรื่องบางลงบางลงเหมือนมัน
ครับ ครับ
ไปพ่อคือให้เรื่องหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อง
สาธุสาธุปู่
เนาะเรื่องกระจากหนาเพราะมันบ่เรื่อง
ครับปู่
หนาคือปื้อตัวเรื่องเนาะ
ครับสาธุสาธุครับ
เอฟคือร่วมบุญมาทางช่องเขียนบักเอ๋เนาะนางเช้า ชะ อะไรเนี่ยชะยืมทอนบ่
ครับธนินทร์
ชะยืมทอนวันนี้กุ้งรวมบุญมาเอามือโขกมือหลับมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อหึงๆแล้วก็รวยรับแล้ว
สาธุ
อันนี้เขียนบักเอ๋ขอกราบคารวะพ่อเอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวย
ครับสาธุครับ
อันนี้ผ่าหยังผ่าขามาบ่
ค่ะเข้ามาไหมมาจากน้องสองห้องปู
ไม้บ่เนี่ยไม้แค่บ่
ครับไม้แท้ครับ
แค่ทุกปอม
เลี้ยงเองทอเองครับ
ไปเลี้ยงน้ำเขาดูบ่
บ่ได้เลี้ยงครับ
เขาเบา
ครับ
คักเนาะหอยขังอย่างแหม่มขังเนื้อดื้อ นางบุญนาคใช่ไหม
ค่ะ
ข้ามโน่นบ้านขามป้อมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นฝากน้ำหอยขังดังแหวกมากบ่
ค่ะ
จะรับฝากเนาะของเจ้าของก็ถวายคือ
ของพ่อต้องพิเศษตัวพ่อ
มันจะใครล่ะเพิ่งเสียก็เข้า
ค่ะ
อันนี้บ้านน้อยหอยขังบ่
แม่นค่ะ
ให้อ่านบ่หนึ่ง
แล้วแต่ปู่พิจารณาค่ะ มีติปปู่พร้อมเพิ่น
ร่วมแล้วเป็น1,017บ่
มีติปต่างหากปู่
ถวายตะเกียงของครูไข
นี่ตะเกียงนี่นี่ปู่
นางสาวเฟื่องฟ้าดาถือ ถวายอันนี้คือผู้จาก 600ขอเบิกครับใครว่าคือ 16ใคร
นี่ ฝากไว้นี่ปู่ถวาย นี่มีตะเกียงครับ
ตะเกียง ก็บอกข้าเถอะงวดนี้ใครจะเรื่อประเถิดถือจงบอกเลข2ตัวมาทันทีถ้าไม่บอกงวดนี้ปู่ตายแทน โอ้ยเขาถวายตะเกียงก็ได้เนาะเรื่อง
เฟื่องฟ้า
ครับปู่
ตะเกียงก็บอกข้าเถอะ ว่าเลข2ตัวนั้นจะเกิดอยู่ที่ไหน ถ้าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็ไม่เป็นไรที่หอปู่ตานั้นไงใครก็รู้
สาธุ
บอกดูเรื่อง
ครับ
พอลงได้เฉยว่าเรื่อง
ปู่
เรื่อง
ครับ
ปู่อัจฉริยะครับเก่งครับ
พ่อเก่งว่าเรื่อง
ครับ
กระชับตะเกียงบอกข้าเถิดอย่างนี้
ครับ
เขาเอาตะเกียงมาถวายไว้ค่ะ
ครับตะเกียงนำแสงสว่างครับปู่
แม่แข็งสว่างให้ลูกหลานเห็นหงเห็นเที่ยง
ครับปู่
พ่อก็เลยถามตะเกียงเอ๋ยบอกข้าเถิดเรื่องของตัวมันเกิดอยู่ที่ไหนมันก็เลยบอกว่าเกิดอยู่ที่หอปู่ตานั่นไง
ส
ส ธุ
ธุสาธุปู่
เนาะ
สาธุครับ
เขาก็บอกเราเรื่อง
ครับ
อ้าวให้ทีมงานหอยช้างดังแบบมือโคกมือราบมือโคกมือหมานเพราะตะเกียงวิเศษเนาะลูกเนาะ
สาธุสาธุปู่
เอาเข่งๆรวยๆเด้อลูกเด้อรับให้เด้อ
เอาตีปูเนี่ยปูบ่ทันออกเนี่ย
อ่ะ จิ๊บประจำไว้ให้นะ อันนี้ของใคร
เอาลูก
อันนี้ของอีนางนักร้อน ขอสะสมทางวนไปเรื่อยๆนะอีพ่อขอเป็นนางรำ นางรำก็คือไปรับมือจากนางเนาะ คือให้ติ๊บบ่นอนนางรำคือมีคนขี่ข้างเนาะ
แล้วคนขี้คร้านติปู่
ขี่ข้างมายืมน้ำบ่อาบ
ครับ
คือพ่อจะบอกความจริงไหน ไม่รู้ได้ยืมกูว่าอาบถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อพ่อ
ครับให้ยิ้มเดาบ่ปู่
บ่ต้องเดาเรื่องบ่ต้องเดา บ่เดาก็ฮู้แล้วล่ะเรื่องไปก้อนหมู่แล้ว
ครับ
นะ
ตอนพูดแล้ว
มือโคกมือแรกมือโคกมือหมานเด้อนาคน้อย
สาธุค่ะ
คือพ่อเราควัน พูดอย่างมันไปเปิดพวกพ่ออยู่คุณ ยังหัวคือว่ามันไข่มันขาดไข่มันงอจะบอก
หัวแล้วบัด
อีนั่งตาตา ตัวยืดก็นั่นน่ะ
ว่าสยองดิปู
น้ำบ่อาบ
บัดนี้ถึงมือขออ่างโอ้ยเฝ้ามาเฮ็ดไข่กระเช้าเขา คือเสียน้องลืมเนาะ
ครับปู่
มันหนาว
โอ้หนาวตามบ้านคนเนาะ บ่คือบ้านเขาเด้อลืม
ครับ
ถือว่าได้เฮ็ดจังคือสิลืมไป คือดังไปแก่ไข่บ่ ทั้งแก่ไข่ทั้งแก่ปลาทูโอ้ยนางรำปูจ๋าว่าอาบน้ำ เขาสมัครมืดวัดกันเนาะ เรื่องว่าแมงบ่เรื่อง
แม่นครับปู่
บ่อยากขายหน้าคือแล้ว นี่แหละบ่มากกันเลยว่าของคือแล้วเนาะแค่บอกคือเนาะ
ครับปู่
บอกว่ามันบ่เรื่องต่างๆไม่ใช่อย่างบ่คือบ้าน
บ่คือเด้ครับ
ไปก็ไปกว่าหมูน้ำก็บ่อาบ หัวกะแห้งหนองมือกะหน้าเฒ่าอยู่แล้วบ่ โอ้พอจะเว้าขวัญไรขอกว่าซั่น พอเว้าแต่ความจริงไหมเรื่อง
ว่าถ้าเป็นสาวนั่นกรอกน้ำนำบ่ทันบ่ได้ล่ะปู่ว่า
โอ้ย
เบา
ลงพื้นกับเขาน่ะ
เบาหลายหลายปู่
ผู้เว้าหลายเป็นยังให้ได้แก่บักขารัง ว่าไปม่อมเราเขาเอาหัวเราเอาหัว
<laughs> มอมเหล้าติปู่
คืออยู่จ้ะปู่
ไปม่อมเขาเลย ม่อมเราคือเขาเมาเขาตายได้เขาเข้าห้องผี ไปคุบเอาว่าเขามานอนน้ำกับขวางมึงโอ้ยนั่งตาจ้าพ่อ ได้ผัวก็ม่อมเราเขา เขาไม่ได้ตั้งใจเอาจากมือเจ้าตาตาจะไปรู้ตัวเองว่าเจ้าของสวยขนาดนั้น ว่าแต่พ่อก็จะหัวมาเริ่ม
ครับปู่
ว้ามาคือเหตุใหญ่เนาะให้เขากินดาวโทั่วว่าท่านเริ่ม
ครับ
สมัยเก่าน่ะ
ครับ
ผู้บ่าวมาเหล่งน้ำ กินไปกินมาเขาละเมาเริ่มเขาเมื่อบ้านบ่ได้ เขาละหลงว่ามันเฮี้ยนเจ้าของ เขาได้เข้าไปนอนฉันจะเป็นห้องอีนั่งกาตาฉันเลย
ครับปู่
อีนั่งกาตายิ้มหวานนะนอน
<laughs>
ได้ผัววันนี้แล้ว ไปปลุกแม่เจ้าของมาเบิ่งไอ้นี่นอนน้ำข่อย ไอ้นี่ขันข้อเอาแล้วมึงนั่งไปต้มมาเรื่อง
ครับปู่
หัวกะหวานอกพบกลืนแต่เมื่อหัวงองก็ได้อดเอานอนความเมาเจ้าของเนาะขารางเอ้ย เขาถือว่าแค่ให้พ่อไปเรื่อง
บ่เครียดดอกปู่
บ่เกี่ยวดอกปู่
โอ้ว่าไปแล้วก็ตามหัวมันลืมมันว่าไปแล้วก็ทิ้งไปไป โอ้ฉันรู้ว่าขวัญคนเด้อมึง เป็นมือนี่เป็นอยากว่าขวัญคนเนาะ ว่าแต่ความจริงนะเรื่อง
ครับ
อันนี้นั่งตาตาให้ใจสบายถ้าลูกมันจะได้ก็ได้รวมหัวโล่งๆกันแล้วเนาะลูกเนาะ จังไรเขาก็รับผิดชอบไปแล้วลูก เอาพ่อไปแล้วลูกท้องแล้วล่ะ แม่เบิ่งนั่งนอน เอาแค่นั้นละ
สาธุ
พ่อหอมปากหอมคอเอามือโคกมือรามือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย ให้สวยสดงดงามทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญนะ
สาธุสาธุปู่
ถือเขาอีกแล้วเนี่ย
บุญเฮาเนาะค่ะ ค่ะก็สิรวบรัดตัดตอนในจักหน่อย FC ท่านใดเนาะค่ะ ฟังบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาหรือว่าจะไปรีฟังคลิปเนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้เฮาค่ะ เอาแตงโมเขียนมือผิดค่ะ วันที่14 13ค่ะ ค่ะ13เนาะค่ะ13ค่ะ วันที่13ค่ะ ปู่บอกว่าวันที่16นะคะ ปู่จองค่าเครื่องให้ค่ะ นี่ค่ะ16ค่ะ วันที่16เนาะค่ะ แล้วก็19ค่ะ จองไว้ให้มาวันที่19เนาะค่ะ ปู่ว่ามันก็แม่นแต่วันที่19ค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ปู่บอกว่าปู่จะให้ยิ้มค่ะ เป็นคนไปแจกไอติมเนาะค่ะ ยิ้มไปแจกไอติมค่ะ ถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้วยละคำเลยค่ะ ยิ้มปากกว้างเนาะค่ะแค่กินถ้วยละคำค่ะ ค่ะแต่ว่าปู่ตาจะแจกอยู่ ปู่ตาฉายา97เด้อค่ะวันนี้เนาะค่ะ ปู่ตาฉายา97ค่ะ แล้วก็มีค่ะ FC เนาะค่ะ ของพี่หอยสังค่ะ ปู่ให้70ค่ะ แต่ว่าปู่ให้ของปู่ ปู่บอกว่าพระอาจารย์ ที่มากับหอยสังเนาะค่ะ อายุ70ปี แต่ว่าปู่ตาแตงโมจำบ่ได้คือประมาณว่า ค่ะ 5,000 ปีเท่าไหร่ล่ะค่ะแต่ว่าปู่มาก่อนเนาะค่ะปู่ก็เป็น970เนาะค่ะแตงโมรวมให้เนาะค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ใช้พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับคุณสาลิสาเนาะค่ะสาลิสาค่ะขอเลขท้าย2ตัวพอให้แล้วเด้อค่ะ97ค่ะฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะสาลิสาค่ะ97ผู้ใดจะตามเลขของสาลิสาค่ะงวดก่อนปู่ให้19โตเดียวโคโลงวันนี้ปู่ให้97ค่ะฟ้าวไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะเพราะว่าทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะปู่ตาฉายา97ค่ะมี FC อีกค่ะปู่ก็ยังให้997อีกอยู่ค่ะค่ะเฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะผู้ละใบ2ใบค่ะเพื่อได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวก็ได้เนาะหรือจะตรงๆ997ก็ได้ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาของปู่เฮาค่ะค่ะตัวเลขที่ปู่ให้มื้อเช้านี้เนาะค่ะสำหรับค่ะ ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะค่าก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแตงโมพารวยก็สิขอตัวลาขอพี่น้องเฮาไปซะก่อนเฮาจั่งไปพ้อกันอยู่วัด ไอ้ปู่พิบูลหรือวัดปันแดงเฮาเนาะค่ะโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว เนี่ย